ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมครับมาที่ค่ายมวย นางฟ้ายิมว่าซั่นครับไป จะพาไปหุ่นจักครับเจ้าของค่ายมวยเพิ่นครับ ไปได้แล้ว นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งรอบๆบริเวณก่อน เพิ่นมันขึ้นป้าย ครับค่ายมวยนางฟ้ายิมว่าซั่นครับ ไปดูข้างในครับ นั่นเจ้าของหัวหน้าค่ายเพิ่นอยู่พอดีเอา เดี๋ยวเบิ่งรอบๆบริเวณก่อนครับนี่ อุปกรณ์การซ้อม ที่ท่านเห็นนี่ครับ เอา หัวหน้าค่ายมวยเนาะครับเนาะเจ้าของค่ายเนาะ
ครับผม
อ่าเพราะรายงานตัวเวิ้งซื้อหยังก่อนเนาะครับ
ไอ้ ซื้อราเมศบุญเชิดครับ
ล่า ล่าเมธบุญทรงโอ้บุญก่อน
ครับผม
เอาไหม ลาเมธ
ราเมศบุญเชิดครับ
ลาเมธบุญเชิดเป็นเจ้าของค่ายมวย
ครับ
นางฟ้ายิมเนาะฝ่ายบนขึ้น
ครับครับเฮ็ดใหม่ๆเฮ็ดใหม่ๆครับพ่อ
อ่าครับบานมีนักมวยจักคนครับ
กาลูกหลานอยู่บ้านเฮานี่ มวยกันนะครับ ยี่สิบขึ้นนะครับลูกหลานครับ
ยี่สิบขึ้นเป็นเด็กเด็กเด็กน้อยนักเรียน
เด็กๆเล็กน้อยนักเรียนชุมชนสองชุมชนนี่แหละครับ
เออ ครับเป็นบ้านนั่งก่อนนี่บ้านเฮา
สุวรรณวาดีหมู่สิบสามกับบ้านคำนอหอหมู่สิบห้าตำบลคำกระแจว
ครับ บ้านในความมุ่งหมาย เฮ็ดมวยนี่มีความมุ่งหมายจุดประสงค์อย่างไรเนาะ
กะ
เพื่อที่อยากจะให้นักเรียนเฮานี่บ่
เพื่ออยากให้เด็กน้อยเฮา ได้ฝึก เป็นแกนกีฬาสองก็ให้เป็นห่างจากพวกว่ายมกพวกกันนะครับ
ยาเสพติด
ครับเพราะว่าอยู่บ้านนี่ก็ พอมีซื้ออยู่
พอมีชื่อเสียงดันยาเสพติดหลายอยู่
ครับ
ก็เลยอยากจะเฮ็ดค่ายมวยขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักเรียนหรือว่าคนทั่วไป
ครับครับ
ในบ้านใกล้เคียงมาเฮ็ดมวยซ้อมมวยเป็นนักมวยดัง
ครับ ครับกเฮ็ดกับชุมชนนะครับผู้นำทั้งสองหมู่บ้าน
ครับนี่ครับ ครับ แต่ว่ายังขาดยังเนี่ยครับบาดนี้อยากอยากได้เนาะเนี่ยอยากได้เนาะ
ขาด ตอนนี้จำเป็นที่ดีก็คือพื้นเวทีครับ
อ่ะเบิ่งครับขาด อ่านี่ครับเวทีเพิ่นครับ
เพราะว่าตัวนี้ได้ ได้มาจาก ทางอบจวิธีอบจเก่า
นี่บอกกำลังเฮ็ดนี่บ่ตัวนี้บ่ครับนี่
ครับแต่ว่ามันได้ที่โครงสร้าง
ได้แต่โครงสร้าง
พื้นมันหายไปนะครับเป็นวิธีเก่าครับพื้นว่าท่านได้
พื้นมาท่านใด นี่ครับเวทีเพิ่นครับ
อ่า ครับ อุปกรณ์ครับ
ความมุ่งหมายต้องการก็คืออยากจะได้พื้นเวที
ครับผม
ครับนี่มันไม่มันมีเสือกมียังเรียบร้อยแล้ว
ครับเดี๋ยวนี้มันขาดมาเป็นของเก่านะครับเป็นของเก่า
อ่าเหล็ก เวทียังไงแล้วนี่ เอาของเก่ามาเฮ็ด
ครับขาดพื้น
แต่ก็แข็งแรงอยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าบาดนี้พื้นมันมีก
ครับผม
็อยากจะขอ แรงศรัทธาจากท่านผู้ชมเนี่ยเนาะครับเนาะ ท่านใดอยากจะบริจาคมาหรือว่าอยากจะซอยทางด้านบ้าน บ้านน้องหอบ่
คำหอครับ
คำนกหอ
หมู่สิบสามตำบลคำเมืองแจวครับ
เออนี่แหละครับของอ่า ของคุณอาค่ายพอดีแหละครับ
ครับเป็นผู้ดูแลเป็น
ก็โทรเข้ามาในเบอร์ของเพิ่นเลย เบอร์ยังก็บอกคนไหน
ศูนย์แปดเจ็ด สี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าสี่หกครับ
ครับอ่ะตามนี้เลยครับเด้อ
ครับผม
คันถ้าผู้ใดอยากจะซอยเหลือ ด้าน เฮ็ดเวทีครับหรือว่าอุปกรณ์การกีฬาของมวยครับก็ส่งมาตามที่เพิ่นบอกมาเมื่อกี้นี้ครับ นี่ เพิ่นยังขาดอุปกรณ์หลายอย่างครับนี่ก็เห็นบอกกระสอบมวยก็จังซี่แหละครับนี่ พื้นก็บ่ บ่บ่มีนะครับ
เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่เด้อขึ้นมา
เออนี่ คันถ้าผู้ใดอยากจะซอยเพิ่นเนาะครับก็ยินดีครับ อ่าตามหมายเลขโทรมาเพิ่นเลยครับ หมายเลขบัญชีก็โทรถามเพิ่นโลดครับ <laughs> ถามเนี่ยเจ้าของเพิ่น <laughs> เอาบอกซื้อไอ้น้ำไอ้บอกไอ้หมายเลขโทรศัพท์อีกนะ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ สี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าสี่หก
ครับโทรมาหาได้เลย
ครับผม
ครับใครอยากต้องการอยากจะช่วยเหลืออยากจะบริจาคอยากจะ
ของเป็นของชุมชนครับผมเป็นผู้ดูแล
เออเป็นของชุมชนบ้านนี่ละบ้าน
บ้านสุวรรณวารีครับ
วันนวารีครับ
บ้านกะละหอครับหมู่สิบห้ากับหมู่สิบสามครับ
เออนี่ครับมีตัวตนครับเส้นทางกับผ่านไปนี่ครับเนาะบ้านเส้นทางไปนี่
เส้นทางจากไอ้ มันจะไปจากจากช่องมีขึ้นมาสายเรียบม่วนไปพิบูลนะครับ
เออเนี่ยครับครับนี่ครับอ่ะ
เป็นทางชนบท
ครับ
ครับ
ย่ามมาแรงเขาจะซ้อมจักโมงครับ
ครับก็ เลิกเรียนก็เริ่มวิ่งกันหาโมงครับ
เออ
หาโมงไปหอดสองทุ่มนะครับ
ครับ
สองทุ่มคู่มวยครับ
ทุกมือ
ทุกมือครับ
ทุกวันครับพี่น้อง
ครับทุกมือทุกวัน
อ่านักเรียนเด็กๆน้อยๆครับ
ครับครับ
ห่างไกลจากยาเสพติดกับพามาซ้อมมวยมาเล่นมวยนี่ครับ
แอนครับ ยี่สิบสามสิบคนเวลาครับเพราะเป็นของชุมชน
อ่าประมาณ ประมาณสามสิบกว่าคน
ครับ ครับผม มาออกกำลังกาย
เป็นของชุมชน
ครับ ทำการสนับสนุนจากพยาบาลสองหมู่นะครับกับท่านเจ้าอาวาสนำ
อ่าครับ บ้านในคู่ฝึกเขาได้มาจากไสครับ
ผู้ฝึกนี่จะเป็นเทรนเนอร์มีอยู่สามคนครับเพิ่นเพิ่นอุทิศมาซอยเป็นเป็นนักมวยเก่า ครับ
เออค่ายจากจากค่ายหยัง
ไอ
ค่ายดังเมืองบน
แต่ก่อนนี่เพิ่นก็เคยสอบอยู่เป็นลูกเป็นหลานไอ้ค่ายพ่อเมืองบนนะครับ
โอ้พ่อเมืองบนครับ
เออมาอยู่นี่ก็มีคู่ ก็มีคู่ซาตีมาจาก ค่ายยังก็ศิษย์คู่แพ้
ครับ
ครับก็มี เทรนเนอร์อีกผู้หนึ่งมาจากค่าย สอตะวันลุง
ครับ
โขงเจียมนะครับ
ครับ
ครับมาประจำ
มีสามคนคู่ฝึกมาซอยฝึกอยู่นี่เนาะ
ครับ ครับมาเสครับเป็นมาประจำ
เพิ่นฝึกด้วยความสมัครใจ
ครับแต่เพื่อเคย
บ่ต้องการหยังดอก
อยู่นี่แหละครับเอออยู่หวานเฮานี่แหละครับเป็นคนเก่านักมวยเก่า
ต้องการอยากสร้าง เออครับซอยกัน พี่น้องป้องปายเป็นนักมวยเก่าซอยกันเนาะ
ครับผม
บ่มีสินจ้างรางวัลหยังมาด้วยใจ
บ่มีบ่มีครับ บ่มี
<laughs> นี่ครับ
สภาพที่หน่อยไปต่อยไปยังหาประสบการณ์ไปครับ
บ้านเพิ่นครับนี่ ครับครับนี่ครับบ้านน้องเพิ่นก็อยู่นี่ละอยู่บ้านเพิ่นนี่ละครับเฮ็ดนี่ครับ
อุปกรณ์พวกนี้ก็ส่วนมากได้จากบริจาค
ครับอืมนี่ก็มีบริจาคมาเบิดครับ
ครับ ครับบริจาค บริจาคนี่ครับส่งมาจาก ไอ้
นี่
กระสอบมาจากไอ้ฮ่องกงครับ
ครับนี่
เวทีนี่ก็เป็นเวทีของ
เออ
งบประมาณสจแต่สิบปีก่อนครับมันเหลือซ้ำนี่
อืมได้ซ้ำนี่
ครับแต่รวบรวม
แต่พื้นมันเพ่เบิดบ่มีพื้น
ตัวนี้เจ้าอาวาสวัด
เดี๋ยวเจ้าว่าวัดให้ <laughs> นี่
<laughs> บริจาคมาตัวนี้เครื่องของไม่ออกของ
เออ
ของไอ้ของชาวบ้าน
ของชาวบ้านเอาไว้นี่อ่าครับอืม
อ่ามันอยู่กลางบ้านเขาให้เอามาร่วมกันแบบนี้นะครับ
ครับ อืมมองอยู่มองเศร้าครับก็ตามที่เห็นนะครับ ขณะท่านไหนอยากจะบริจาคหรือว่าอยากจะซอยเหลือนะครับเนาะ ก็ยินดีครับโทรมาหาเพิ่นครับตามหมายเลขที่เพิ่นแจ้งมา ครับทุกท่านทุกคนครับเด้อ ขอบคุณครับทุกท่านทุกคนครับที่รับชมครับก็อย่าลืมครับ สวัสดีครับ